Honda Civic หนึ่งจุดแปด เอฟ ดี นะครับ ปี สองพันแปด รถบ้านแท้มือที่สองนะครับ คันนี้สีก็มีริ้วรอยตามการอายุการใช้งานนะครับ คันนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ก่อนเก็บงานนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจก็รีบทักเข้ามาไวๆเลยนะครับ คันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวดูในตัวรถนะครับ นี่นะครับ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับ นุ่มกระชับนั่งสบายนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ขายตัดก่อนเก็บงานนะครับ สนใจก็รีบๆทักเข้ามาได้นะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ อันนี้เป็นห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด นะครับ นางฟ้าในตำนานนะครับ อยากจัดก็นัดมาได้เลยนะครับ โปรโมชั่น หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภาษีเต็มปีนะครับ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ปีหน้า ยางดีนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถือว่าคุ้มมากนะครับ ราคานี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สนใจก็รีบๆทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ช้าหมดอดขับนะครับ ชอบก็จัดนะครับ จะประหยัดทำไมนะครับ ราคาเร้าๆนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจก็รีบทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ อยากจัดนัดมาได้เลยนะครับ